สวัสดีทุกคนภายในช่วงเริ่มของคลิปเนี่ยอาจจะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะครับ แล้วก็ในบางช่วงของคลิปนี่คืออาจจะได้เสียงไก่ขันเป็นบางช่วงนะครับ หากได้เสียงแล้วผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะผมก็หยุดไก่ไม่ได้เหมือนกัน อยู่ๆมันก็ขันเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้อัดมันไม่ขันแล้วมาขันจะอัดคลิปแทบทุกครั้งเลย แล้วก็ขอให้ดูคลิปสนุกนะครับ
เดือนธันวาไร้แขกรบกวน หิมะเริ่มโปรยปราย จึงหมกตัวอยู่แต่ในบ้านหัดตีเหล็กแล้วก็สร้างโพชั่น แต่แล้ววันนั้นของผู้หญิงก็มาเยือนกันจนได้ ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรสักอย่าง ได้แต่กินยาแก้ปวดแล้วก็นอน พอตื่นขึ้นมาทิวทัศน์ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะ นอตก็วิ่งเล่นในสวนอย่างยินดีปรีดา เดือนมกราคม ที่โลกนี้เองก็มีวัฒนธรรมเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ด้วยเหมือนกัน แม้แต่ที่สถานสงเคราะห์ก็จะได้อาหารการกินที่ดีกว่าปกติ หวั่นคิดถึงเหล่าเพื่อนๆที่สถานสงเคราะห์ เป็นเพราะต้องปกปิดเรื่องที่เรายังมีชีวิตอยู่จนไม่ได้ติดต่อไปเลยละมั้ง หิมะตกจนสูงบ้าน เก็บหิมะเข้าไปในคลังเก็บของแทนการโกย ร่าเริงเชียวนะ เบลเองก็วิ่งเล่นในสวนอย่างร่าเริง เดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนเกิดของเรา แต่ที่จริงแล้วเหมือนจะเป็นเดือนที่เราถูกทิ้งไว้ที่สถานสงเคราะห์มากกว่า ทำของที่คล้ายเค้กกินเอง นอตกับเบลเองก็มาอวยพรวันเกิดให้ ดีใจจัง เพราะหิมะตกหนักจนได้แต่ทำกิจวัตรรัวๆ พอตรวจดูด้วยความสั่นกลัว หื่นกามเลเวล6 อกใหญ่เลเวล1เลเวลความหื่นกามปรีด ตายแล้วเจ้าขาเอ้ย เดือนมีนาคมหิมะเริ่มซาจนในที่สุดก็ออกมาข้างนอกได้สักที ลองหัดตีดาบดูแต่ทำยังไงก็ไม่พัฒนาสักเท่าไหร่ ถ้าใช้โพชั่นฝืนร่างกายก็พอถูไถได้อยู่ แต่เหมือนพื้นฐานจะยังไม่พอ status ของนอตกับเบลเองก็เพิ่มขึ้นเยอะเลย ที่พากันวิ่งเล่นในสวนนั้นไม่ใช่แค่หยอกกัน แต่เป็นการฝึกล่าด้วยเหรอเนี่ย วันคืนอันแสนสงบสุขเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่แล้ว แขกไม่พึงประสงค์ก็โผล่มาจนได้ แกคือแม่มดเหรอ แกใช่ไหมที่ทำยาให้กับบ้านปาร์เกอร์เนี่ย ปาร์เกอร์เหรอ เจ้าสามพี่น้องนั่นมาที่นี่ไม่ใช่หรือไง โพชั่นที่แกทำให้ฟรีมันเหลือและเอาไปขายได้ราคาดีเป็นบ้า เอามาให้ตูบ้างสิฟะ แล้วทำไมฉันต้องทำให้ด้วยล่ะคะ ก็แกเป็นแม่มดไง ให้ฟรีไม่ใช่เหรอ เอามา นอตส่งแขก บ้าบอสังคมหมู่บ้านมันก็เป็นซะอย่างนี้ ขู่ขนาดนี้แล้วคงไม่กล้ากลับมาอีก วันถัดเฮ้ย ออกมาสินางแม่มด ส่งโพชั่นมา เอามา
พากันแห่มาเพิ่มซะงั้น เฮ้อ เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ ล่าแม่มดแบบนี้เนี่ย นอต หมู่บ้านข้างๆเขาส่งฉันมานะ ได้ยินว่าเรื่องไปถึงหูท่านขุนนางเขาเลยจัดตั้งกองทหารมา พวกพ่อค้าก็หาทางเก็งกำไรกันใหญ่ แต่เห็นว่ามาขอฟรีได้ก็เลยพากันมาเอาเนี่ย ไม่ให้ค่ะ ชักจะแย่แล้วสิ คงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย นอต ฉันว่าจะไปจากที่นี่แล้วล่ะ จะอยู่ในป่าต่อไหม หรือจะมาด้วยกัน จะตามมาด้วยเหรอ เหมือนจะเข้าใจสิ่งที่นอตพูดยังไงก็ไม่รู้แฮะ เพราะเวทดำรงชีวิตที่เพิ่มระดับจากการอยู่แบบ ฮิคิโคโมริหรือเปล่านะ ขอบคุณนะ ฉันสนใจสุดๆเลยล่ะ งั้นไปกันเนาะ มานึกดูก็อยู่ที่นี่มานานแล้วนะเนี่ย มีทั้งความทรงจำ มีทั้งความทรงจำ ทั้งผูกพันต่างๆนานา แต่ไม่ว่ายังไงก็มีต้องออกไปจากป่านี่ ถึงอดทนอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่ได้ช่วยให้มีอะไรดีขึ้นมา คลังเก็บของ กะแล้วเชียวว่าต้องทำแบบนี้ ตอนที่ประกอบบ้าน ตอนวางฐานรากไว้บนกำแพงหินเผื่อไว้แล้ว ทั้งสวนทั้งแปลงผักก็เก็บมาด้วย นี่มันบ้านเดี่ยวพกพาชัดๆ พลิกแพลงได้หลากหลายจริงๆ คลังเก็บของเนี่ย อุตส่าห์สร้างแทบตาย ใครจะยอมทิ้งได้ลงคอเนาะ ออกเดินทางกันเลย แอบหนีตอนกลางคืนนี่แหละ ถ้ามุ่งหน้าไปทางตะวันออกจะเจอเมืองที่ชื่อว่าฮารูล่า หมู่บ้านของโคโค่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ฮารูล่า หมู่บ้านของโคโค่ ถ้าว่าไปทางทิศใต้จะเป็นเมืองเนซานที่เจ้าพ่อค้าอาศัยอยู่ คนที่เคยเห็นหน้าเราก็มีทั้งหมด3คน โคโค่ คอลี่ คนพี่สาว แล้วก็นิน คนพี่ชาย สำหรับแค่3คนเมืองฮารูล่าก็นับว่ากว้างใหญ่เกินพอ ถ้าไปถึงที่นั่นได้ก็คงไม่มีใครจับเราได้แน่ แถมยังไงซะตัวการที่ต้องให้โพชั่นไปก็คือเจ้าพวกนั้นด้วย ไอเราก็นึกว่าเจ้านิวจอมกวนนั่นมาเพราะอยากช่วยเหลือคนป่วยนี่นา แต่อย่างน้อยก็คงไม่ใช่พวกละโมบโลภมากจนไล่ตามเรามาหรอกมั้งเนาะ ไม่เหลือแม้แต่รอยเท้า คงเป็นแม่มดของจริงเลยมั้งเนี่ย
เป็นความผิดของผม เพราะเราเอาโพชั่นไปขายอย่างไม่คิดแม่มดแห่งป่า ไม่สิ เธอคนนั้นถึงต้องโดนตามล่าแบบนี้ ฉันต้องเป็นคนรับผิดชอบ อุ๊ฟ รู้สึกหนาวแปลกๆ เสียวสันหลังวูบวาบเลย เหนื่อยเหรอเบล พักก่อนก็แล้วกันเนาะ มีโพชั่นฟื้นฟูความเหนื่อยล้าอยู่นะ แต่สัตว์ป่าก็มีพื้นที่ของสัตว์ป่าอยู่ พักผ่อนได้ก็ควรพักผ่อน โอ้ ถนนหลัก เพราะในตัวเป็นตะลุงเลยไม่ได้หวังอะไรขนาด พ้นป่ามาก็เจอถนนหลักพร้อมอาทิตย์ขึ้น คงเป็นสัญญาณว่ากำลังจะมีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นชัวร์เลย อุ๊บ อะเฮือก โดยรวมแล้วโชคชะตานั้นเป็นสิ่งที่อยู่ในมือเรา นี่คือบันทึกของโชคชะตาเรื่องทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ของฉัน ย้อนกลับไปช่วงหลบหนีเข้าป่าเดือนกุมภาพันธ์ เสบียงสำหรับช่วงฤดูหนาวก็ตุนไว้พอแล้ว ต่อไปก็จะจัดการกับเวลาว่างนี้ยังไงดีนะ อาชีพนักวิจัยที่ทำเมื่อชาติก่อนต้องแข่งกับเวลาแท้ๆ จะบอกว่าชีวิตสันโดษนี่มันว่างมากหรือยังไงดี สกิลที่ใช้ในชีวิตประจำวันเองก็ไม่ค่อยจะเพิ่มระดับแล้วสิ หมองเลย ไม่ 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 พอไม่ได้พูดไม่ได้ขยับตัว สุขภาพกายก็เสื่อมถอย สุขภาพจิตก็ห่อเหี่ยว ด้วยความที่เวทรังสรรค์สะดวกสบายเกินไป จึงไม่ได้ออกกำลังกายอย่างที่ควรจะเป็น วันดีคืนดีต้องต่อสู้กับกอบลินก็เลยปวดกล้ามเนื้ออย่างมาก แถมอาจมีโอกาสบังเอิญเจอเจ้าตัวที่ทำร้ายพวกนอร์ทเมื่อไหร่ก็ได้ใครจะรู้ เสริมสร้างสมรรถภาพทางกายเผื่อไว้หน่อยก็ไม่เสียหายอะไรนี่นะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาเข้าสู่ช่วงออกกำลังกายกันเลยดีกว่า เป็นชุดลีโอต้าที่ทำไว้ตอนอัพ skill ทำชุด แต่ก็ขยับตัวง่ายใช้ได้เลยนะเนี่ย พอเก็บเฟอร์นิเจอร์ไว้ในคลังเก็บของแล้ว เราก็สามารถฝึกกล้ามเนื้อในห้องนั่งเล่นที่มีฮีตเตอร์ได้สบายๆ เลือกเรซินสังเคราะห์ออกมาจากคลังเก็บของ จากนั้นก็ใช้เวทรังสรรค์สร้างอุปกรณ์ที่ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นมา บาลานซ์บอล ฝึกง่ายๆได้ทั้งกล้ามเนื้อแกนกลางจนถึงกล้ามเนื้อส่วนลึก อุปกรณ์ฟิตเนสที่เหมาะสำหรับเด็กสาวฟิตเนส ถ้าเพิ่มเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันได้ ก็จะเป็นการฆ่าเวลาแถมได้สุขภาพด้วยแน่นอน เริ่มจากยืดกล้ามเนื้อบนลูกบอล ฮึบ ขนาดแค่นี้ยังยากชะมัด วิดพื้นบนบาลานซ์บอลนี่ก็ยาก ฝืนไปยิมเข้าสังคมตั้งบ่อยยังทำมาแล้วแท้ๆ ชาติก่อนทำได้แต่ตอนนี้ดันทำไม่ได้ แต่ว่านี่คือการเดิมพันด้วยชีวิต ฝึกกล้ามเนื้อเพื่อสู้กับมอนสเตอร์ที่คาดไม่ถึง ตั้งใจทำกล้ามเนื้อให้ตึง ห้ามยกตัวจากแรงต้าน ห้ามกลั้นหายใจ ส่องกระจกเช็คท่าทางให้ถูกต้องก็สำคัญ เปิดงานกีฬาทางน้ำโอลิมปิก เชิญพักรับชมภาพธรรมชาติอันแสนสวยงามเพื่อหลีกเลี่ยงเนื้อหากันสักครู่ น่ารักเกินไปนี่แย่จัง โดยเหตุนี้จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเลเวลหื่นกามจึงพุ่งเอาพุ่งเอาโชคชะตาช่างน่าสั่นกลัว สวัสดีค่ะ นี่เรนเอง จู่ๆก็ถูกชนแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเฉยเลย แต่เจ็บหน่อยก็คุ้มเพราะคู่กรณีเป็นพ่อค้าใจดี แถมรถม้าคันที่ชนกำลังมุ่งไปทางเมืองอารูล่าพอดี จึงได้ขอติดรถม้ามาด้วยซะเลย ส่วนพวกนอตก็ให้เว้นระยะแล้วเดินตามหลังมาค่ะ ยังเด็กขนาดนี้แต่ได้เป็นเทรนเนอร์แล้วเหรอครับเนี่ย แถมตั้งสองตัวเนี่ย ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ ที่จริงสองตัวนั่นมันเป็นเพื่อนของเราต่างหาก คนที่ท่าทางใจดีคนนี้คือคุณพ่อค้านิโคซัง ดูยังหนุ่มยังแน่นอายุอยู่ราวๆ 30 เด็กหนุ่มฝึกงานคนนี้คือลอสคุง โตกว่าเรานิดหน่อย แล้วก็เอซ่าจังเป็นลูกสาวของนิโคซัง นี่แน่นี่แน่พี่สาว จ้องเก่งเกินแม่คุณ แล้วพี่ชายเขาก็ตามติดเราแจเลย แล้วก็คนคุ้มกันอีกสองคนชื่ออะไรไม่รู้ หน้าตาน่ากลัวทำตัวน่าเกลียดเลยไม่ได้ใส่ใจ แต่ยังไงก็ไม่รู้ว่าสายตาจ้องมาที่หน้าอกของเราเป๊ะเลย น่าขยะแขยง เอาฮูดปิดหน้ามาบังสายตาไว้แล้วกัน ยืดเส้นยืดสาย วันนี้คงได้พักแรมกันที่นี่แหละนะ ว้าว นอตเบล ฝากเฝ้ายามหน่อยนะ ได้ถึงเมืองเร็วขึ้นก็ดีอยู่หรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ต้องนั่งรถม้าทั้งวันนี่ก็ปวดตัว ของแห้งกับข้าวต้มอีกแล้วเหรอ เอาอะไรที่มันอิ่มท้องกว่านี้มากินบ้างสิฟะ ผมเข้าใจที่พูดนะครับ แต่ตามเงื่อนไขสัญญาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกตูต้องอยู่ปกป้องพวกแกยามคับขันกันนะเว้ย มีอะไรกันเหรอ คนคุ้มกันสองคนนั้นนอกจากจะไม่เตรียมตัวมาแล้ว เขายังเรียกร้องของจากเราอีกครับ น้ำเองก็หมดเกลี้ยง แล้วก็เลยมีแต่ต้องรีบเดินทางให้ถึงเมือง ต้องวิ่งรถทั้งคืนจนผมหลับในเลยครับ ก็เลยรถชนเรางั้นสินะ ต้นเหตุคือสองคนนั้นสินะ คงต้องทำให้เงียบปากสักที เอายังไงก็เอาแบบนุ่มนวลก่อนละกัน คือว่าถ้าไม่ขัดข้องอะไรใช้เสบียงของฉันก่อนก็ได้นะคะ ไหนๆก็ขอติดรถมาด้วยกันทั้งทีจะมารบกวนเรื่องอาหารอีกก็ลำบากใจแย่เลย เอ อย่าเลยครับ โอ้ยแจ่มเลย งั้นเอาเนื้อกระต่ายเขาตัวนี้ละกัน Item Block เอ้ย ตายโหง Item Block คือ skill ที่สามารถเก็บไอเทมเข้าไปในห้องมิติเวลาว่างเปล่าได้ ทว่าต่างจากคลังเก็บของตรงที่มีปริมาณความจุจำกัด รับผลจากเวลา นี่คือมีเกรดต่ำกว่า แต่ก็เป็น skill สุดล้ำค่าสำหรับพ่อค้าและนักผจญภัยอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เออโคตรเจ๋ง ขอบ้างดีเนาะ โชคยังดีที่เข้าใจผิดกันเป็น item block แต่ถ้าความแตกว่าเป็นคลังเก็บของที่หายากยิ่งกว่านี่คืออยู่ด้วยอีกแล้วก็ซวยเหงียแค่จะว่าไปแล้วเอซ่าจังล่ะคะ เอ๊ะ นี่เอซ่า ชิ คนกำลังหิวนะเว้ย พวกแกก็มาช่วยกันบ้างสิฟะ นั่งดูอยู่ได้ พี่สาว เอซ่าจังไปไหนมาเนี่ย ไปทะเลถลายคนเดียวมันอันตรายไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องห่วงค่ะ น้องหมาก็ไปกับหนูด้วยนี่ เอซ่าอย่าทำอีกเชียวนะลูก แถบนี้มีปีศาจอยู่ด้วยรู้ไหม จ๋อย ดูสิเนี่ยมอมแมมหมดเลย ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ ฉันใช้ชะล้างได้นะ ว้าว เอี่ยมอ่องเลย เอ๊ะ ชะล้างเป็นส่วนหนึ่งของเวทสามอรรถประโยชน์หลากหลาย ชำระคราบสกปรกก็ได้ ล้างพิษก็ได้ ขอแค่ใช้เวทนี้ได้ก็สร้างธุรกิจทำมาหากินได้แล้ว พลาดอีกจนได้ ยอดเลยพี่สาวเก่งจัง เทมเมอร์ที่มีคลังเก็บของแถมยังใช้เวทได้ อุ๊บ สายตานิโคซังเริ่มเปลี่ยนไป เพราะนิสัยเสียจากการอยู่คนเดียว คลังเก็บของ เวทรังสรรค์ เวทสามัญ คิดแต่ทำอะไรมักง่าย อ่าฮะ ก็พึ่งพาแต่ skill ผลลัพธ์ก็คือต้องตกเป็นเป้าสายตาแบบนี้ไง ว้าว เข้าป่าไปทำอะไรมาเนี่ย คือได้ยินคุณพ่อบอกว่าของกินพวกเราหมดแล้ว หนูก็เลยไปเก็บเห็ดมา ผมขอแก้หน่อยนะครับ คือน้องชื่อว่าเอลซ่านะ ผมน่าจะพากย์ผิดว่าเป็นอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ละ โอเค โอเค เอลซ่า นั่นมา ดี มีคุณภาพ มีพิษ มีพิษ ดี มีเห็ดมีพิษปนอยู่ด้วยนี่นะ มีบางอันที่เป็นพิษ แต่เป็นชนิดที่แยกแยะยากมากค่ะ อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วย เคยตัวอีกแล้ว ใช้ประเมินประจุดดังหายใจเข้าออกจนเลเวล 10 แล้วจ้า อย่าบอกนะว่าประเมินเอานะครับ ประเมินสามารถรับรู้คุณสมบัติหรือคุณลักษณะของสิ่งของได้ตามความสูงของเลเวล เป็นสกิลที่เป็นที่ต้องการอย่างมากสำหรับพ่อค้า และหากมีเลเวลสูงแล้วก็สามารถดูได้แม้กระทั่ง status ของคนอื่นเลยทีเดียว ทั้งกล่องเก็บของ ทั้งเวทมนต์ ทั้งประเมิน เธอเป็นใครกันเนี่ย ว้า ซวยแล้ว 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 ถ้าหากว่าเลิกไอ้พฤติกรรม ดิฉันพลาดอีกแล้วจ้า อะไรนี่ แบบเด็ดขาดไม่ได้ ก็ต้องแถให้สุดตัวไปเลย วางวงเวทรังสรรค์ วัตถุดิบเลือกเป็นบล็อกไทเทเนียม นำประกอบกับเลน ดัดแปลงเพิ่มบ้านคุณสมบัติ คือที่จริงแล้ว มันเป็นเพราะแว่นปัดสกิลประเมินอันนี้ค่ะ พี่ใส่แว่นด้วยเหรอ แว่นอันนี้เป็นไอเทมล้ำค่าที่ทำให้สามารถประเมินได้เทียบเท่ากับเลเวล 2 ต้องจ่าย MP เยอะหน่อย แต่ไม่ว่าใครก็ใช้ได้ แม้จะไม่มีสกิลก็ตาม เป็นสมบัติประจำตระกูลแทนของดูต่างหน้าของฉันเองอะ